สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มีนาคม ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 13 มีนาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกุมภ์คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ จะมีความชัดเจนและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ จะมีดวงดาวโคจรย้ายราศีหลายดวงด้วยกัน แน่นอนย่อมส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกุมภ์ แต่จะเป็นเรื่องอะไร รับมืออย่างไร เรามาดูกัน ในวันที่ 1 มีนาคมดาวพระเสาร์นะคะ จะโคจรออกจากภพวินาศเข้ามาทับตัวชาวลัคนาราศีกุมภ์ และจะอยู่แบบนี้นับจากนี้ไป 2 ปีครึ่งด้วยกัน โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ธาตุไฟ ร่วมกับดาวพระพุธได้คู่สมพล ประกอบกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ คือดาวพระราหู ก็ยังโคจรในภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งเทวีโชค ร่วมกับดาวพระมฤตยูทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ จะมีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ หรือมีไอเดียแปลกๆไม่เหมือนใคร หากท่านใช้ไปในทางที่ดีนะคะ จะเกิดประโยชน์ขึ้นอย่างสูงสุดเลย สภาวะความกดดันในชีวิตที่ผ่านมาจะค่อยๆเบาบางลงไป อีกทั้งชาวลัคนาราศีกุมภ์นะ ก็จะคิดถึงเรื่องของการหารายได้ การสร้างเนื้อสร้างตัว หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเรียกว่าเจ้าโปรเจกต์เลย และช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็อาจมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมด้วย อยู่ไม่ติดที่เหมือนแต่ก่อน บางท่านอาจจะต้องย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน หรืออาจได้งานไกลๆทำให้ต้องมีการเดินทาง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่เกิดขึ้นตามงานไปด้วย บางท่านนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน อยู่ที่พักอาศัยต้องไปพักตรงนั้นทีตรงนี้ที ในมุมกลับกันบางท่าน ก็หอบงานมาทำที่บ้าน อาจเป็นงานเสริม หรืองานทำแทนคนอื่น หรือเป็นงานที่คนอื่นแนะนำให้ท่านทำก็ได้ และดาวพระเกตที่โคจรมาเล็งดาวพระราหูและดาวพระมฤตยูทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างดี เซนส์แรงฝันแม่น จะสัมผัสกับเรื่องลึกลับได้นะคะ ก็ขอให้ท่านเชื่อในเซนส์ในสัมผัสของตัวเองจะแม่นมาก บางท่านอาจได้เครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครอบครอง หรืออาจเดินทางไปยังสถานที่แปลกๆ หรือสถานที่โบราณ หรือวัดวาอารามต่างๆ หรืออาจจะไปขอพรเทพนารี อาจจะไปขอพรจากต่างถิ่นต่างแดนทางไกล จะมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้นโดยเฉพาะการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการขอยอดขอความก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยอันเนี้ยมีความสำเร็จแน่อาจารย์เป็นเพียงแค่แนะนำเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยและในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่าน อาจจะเดินทางบ่อยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับภัยทางอากาศภูมิแพ้พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะและก็ต้องระมัดระวังนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นอาจจะมีแผนเดินทางโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้หรือมีเหตุจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอาจจะมีการเลื่อนกระทันหันก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องวางแผนให้รอบคอบด้วยการติดต่อพูดคุยเจรจาในช่วงนี้ต้องมีการ confirm กันอีกรอบหนึ่งนะในวันที่ 8 มีนาคมดาวพระมฤตยูจะโคจรออกจากภพสหัชชะเข้าสู่ภพพันธุโดยดาวพระมฤตยูจะอยู่ตรงจุดนี้นับจากนี้ไป 7 ปีเต็มหากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดอยากจะวางแผนดวงชะตาเพื่อรับมือกับดาวพระมฤตยูดวงนี้นะคะท่านสามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเรากลับมาณปัจจุบันการที่ดาวพระมฤตยูนะคะโคจรเข้าภพพันธุโดยโคจรร่วมกับดาวพระอังคารที่โคจรเป็นประและราชาโชคและดาวคู่นี้เป็นดาวคู่อุบัติเหตุการผ่าตัดด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือของมีคมสัตว์มีเขี้ยวอาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะและระวังเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยหรือที่ทางทำมาหากินของท่านในด้านดีคือชาวลัคนาราศีกุมอาจได้ไปพบเจอนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเพื่อต่อยอดธุรกิจของท่านหรือบางท่านอาจนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักรต่างๆสมัยใหม่นะคะเข้ามาใช้ภายในครัวเรือนหรือมาใช้เกี่ยวกับระบบงานของท่านด้วยทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพระพฤหัสบดีและยังเป็นดาวโชคลาภของท่านอีกด้วยได้โคจรทรงอำนาจเข้มแข็งด้วยตำแหน่งกระเสตาธิบดีโดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ที่โคจรเป็นมหาอุดด้วยและดาวคู่นี้นะคะได้คู่ทรัพย์คู่โชคอยู่ในภพการเงินแน่นอนว่าเรื่องรายได้การเงินของชาวลัคนาราศีกุมท่านจะหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะหาเงินง่ายหมุนเงินคล่องตัวหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นตามวาสนาดวงเดิมแต่ละคนเพราะฉะนั้นท่านต้องไปเช็คนะคะว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีกุมอย่างแท้จริงหรือไม่และแถมช่วงนี้มีโชคมีลาภเกิดขึ้นหรืออาจได้โชคมาจากผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้สิ่งดีๆเข้ามาหรือให้เงินท่านมาลงทุน บางท่านได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆเกิดขึ้นอีกด้วย บางท่านผลงานดีเด่นเข้าตากรรมการ ได้รับการพิจารณาปรับตำแหน่งงาน ปรับตำแหน่งเงินให้สูงขึ้น หรือบางท่านก็ได้ค่าตำแหน่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในวันที่ 11 มีนาคม ดาวพระพุธจะโคจรเข้าพบการเงิน โดยโคจรเป็นประและนิด โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ คู่กับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่สติปัญญาด้วย ตามมาด้วยวันที่ 12 มีนาคม ดาวพระอังคารจะโคจรออกจากภพพันธุเข้าสู่ภพปุตตะทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมอาจมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม หรือได้เงินได้ของถูกใจจากคนรักคู่ครอง หรือได้โดยเสน่หาด้วย หรือมีโชคมีลาภจากบุตรหลานบริวารของท่าน บางท่านก็มีโชคในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน มรดก หรือมีโชคไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทางด้านรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ของชาวลัคนาราศีกุมก็ยังมีอยู่นะคะ ส่วนมากแล้วจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทาง การออกสังคม การปรับปรุงซ่อมแซมขยับขยายที่ทางที่อยู่ของท่าน หรือเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ดูแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท่านเดือดร้อนมากมายนักนะคะ ทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะทางด้านการงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบระบบภายในองค์กรที่ทำงานของท่าน หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบงานเกิดขึ้น หรืออาจจะมีการโยกย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่ง หรืองานที่ต้องมีการเดินทางบ่อยเนี่ย จะมีการเดินทางไปสาขานั้นสาขานี้หรือไปตามที่นั่นที่นี่บ่อยมากขึ้น มีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเกิดขึ้น บางท่านอาจย้ายที่อยู่ เพราะได้งานไกลๆด้วย งานที่เข้ามาในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ อาจรับผิดชอบหลายอย่าง แต่ดูแล้วก็ไม่ได้หนักหนาอะไร หรือมีงานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นบ้าง โดยเฉพาะงานที่ถูกโฉลกในช่วงนี้ จะเป็นงานที่มีการติดต่อพูดคุยเจรจา มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง งานการเดินทาง งานต่างถิ่นต่างแดน งานต่างประเทศ หรืองานที่ต้องใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่ หรือเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกเข้ามาใช้ประกอบในการทำงาน หรือสายงานวิศวกรนะคะ หรือพวกสายช่างเนี่ยจะดีมากเลยนะ จะมีความก้าวหน้าและมีความสำเร็จ อาจมีงานรูปแบบใหม่ หรือมีงานโครงการโปรเจกต์ใหม่ เข้ามาให้ท่านรับผิดชอบด้วย เป็นโครงการโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ด้วย ทางด้านเจ้าของกิจการนะคะก็ไปได้ดีมีความก้าวหน้าค่อนข้างสูงบริวารของท่านนะคะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านค่อนข้างดีมากด้วยนะทางด้านความรักคนโสดจะได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยและเป็นไปได้ว่าที่ท่านจะเจอคนที่ใช่แต่ดูให้นานๆนิดนึงนะว่าโสดจริงหรือไม่ทั้งตัวท่านและคนที่เข้ามา คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะความรักของท่านคนรักเนี่ยจะมีบทบาทมากในชีวิตของท่านในช่วงนี้อาจจะมาจู้จี้จุกจิกท่านหน่อยแต่ดูแล้วเข้ามาดีนะเข้ามาช่วยเหลือหวังดีต่อท่านหรืออาจมากเกินไปท่านอาจจะรำคาญก็ได้หรืออาจจะมีการเดินทางร่วมกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยและคอมเมนต์พลังงานบวกดีๆที่เติมเต็มกำลังใจให้อาจารย์เสมอมาเลยนะคะก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ